เอา สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี อีสานฝรั่งสวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ยพ่อใหญวินเฟสสิเฮ็ดคู่ขึ้น สิเฮ็ดคู่ขึ้นอันบักแอปเปิลปานนั้นว่า เพิ่นได้กินของยายจอยว่าเพิ่นว่าแซ่บบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากลองเฮ็ดของเพิ่นสูตรของเพิ่นเด้นี่พี่น้องสูตรของเพิ่นเด้นี่ บัดนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดเด้อเพิ่นเฮ็ดบ่คือของยายจอยเพิ่นว่าของเพิ่นก็แซ่บคือกันว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็มีบักแอปเปิล แล้วมีแป้งมีเนยมีน้ำตาล แล้วก็มีเส้มพี่น้อง
Zimt.
เส้มหรือว่าซิมบ้านเฮานั่นล่ะ บ้านเฮาเอิ้นอีหยังล่ะซิมแหมยายจอยก็บ่รู้จักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เอาอันบักแอปเปิลมานำเอาน้ำตาลมาโรย น้ำตาลมาโรยเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้มาเมืองบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดบัดนี้เอามาเฮ็ดเบิ่งกันนะบัดเฮ็ดสูตรใดพ่อใหญ่ สูตรของเจ้าคือสูตรของข่อยบ่ เพิ่นว่าของยายจอยก็แซ่บคือกันเพิ่นว่าบัดนี้แต่ว่าของเพิ่นนี่ก็แซ่บเพิ่นว่า เอาต่างคนต่างแซ่บเนาะค่ะเนาะ สูตรใครสูตรมัน มาเมืองเลยมาเมืองเลยพี่น้อง เจ้าแป้งเท่าไหร่พ่อใหญ่ Wie viel Gramm deine Mehl
75 Gramm Mehl, 45 Gramm Zucker
57 กรัมว่าซั่นว่า
und 45 Gramm Butter.
เออเทิงเฮ็ดเทิงอ่านนี่พี่น้องยายจอยบ่อ่านนี่ยายจอยสูตรของยายจอยเดาเอาเนาะ <laughs> ของเรานี่เทิงเฮ็ดเทิงอ่าน <laughs> ฮะ ไข่น่ะไอ้ยะ
Nein.
โอ้มีไข่เด้อพี่น้องเด้อ ไข่น่ะปักปุ้ยไข่น่ะไอ้เฮ็ด
Nein.
ฮะเฮ็ดแบบไหนเนาะบัดนี้เนาะ Warum nicht mach mal warm ก่อน
Was warm?
ไอ้ มาการีน่ะเนยเนี่ย
Das ist Butter.
เจ้าคือบ่ละลายน้ำร้อนก่อนน้ำอุ่นก่อน สูตรไปสูตรมันเด้อพี่น้องมึงเอา <laughs> อันนี้ยายจอยยังบ่เข้าใจว่าเราสิเฮ็ดสูตรใดเด้อ ไข่น่ะวะซะ
Nein.
เอาบ่มีน้ำเด้อพี่น้องบ่มีไข่บ่มีน้ำ เพราะว่าใส่หลาย มันสิขิว ใส่ซิม ซิมอันเป็นแทงคือใส่ก๋วยเตี๋ยวไหมพี่น้องอีหยังเพิ่นเอิ้นอีหยัง
Finger vorher waschen.
อ้าวเพิ่นว่ามือข่อยล้างแล้วเด้อ <laughs> ล้างก็ล้างซะเนาะ <laughs> ผู้ใดสิไปว่าเจ้าอยู่หั่นเนาะ <laughs> เจ้าเฮ็ดกินเองเนาะข่อยบ่กินนำเจ้าเนาะ ยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ยาวไปเลยยาวไปเลย ให้มันนวดใส่กันกับเนย
Der Backofen auf 200 Grad.
บอกเพิ่นโลดข่อยบอกบ่เป็นดอกข่อยสิแปลให้ แล้วบัดนี้เอาไปอบ200องศาว่าซั่นว่า
Und das sind zwei Äpfel.
บักแอปเปิล2หน่วยเพิ่นว่า ยายจ้อยเฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องอันนี้ยายจ้อยบ่จัก เพิ่นว่าอันนี้ของเพิ่นมันแซ่บเพิ่นว่า ของยายจ้อยนั่นก็แซ่บเด้พี่น้องยายจ้อยเฮ็ดน่ะกินสองมื้อเกลี้ยงตับเลย <laughs> กินสองมื้อบ่เหลือเลย <laughs> กินได้กินดีกันเฮ็ดน่ะกันเฮ็ดเค้กนี่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นมักเค้กซะ เมืองนี่เนาะเพิ่นกินกับกาแฟพี่น้อง กาแฟก็ยามมื้อเช้ายามบ่ายเนาะ <laughs> กินยามมื้อเช้าแล้วบัดนี้เอาไปที่ทำงานอีก กินกับกาแฟอยู่ที่ทำงานอีกโอ้ย มันก็สิเหลือเด้อเนาะยายจ้อยเฮ็ดบ่หลายเนาะ แบบนี้แล้ว บัดนี้ มักมาแปรดเอาเด้อคันมาอินแปรดมาขึ้น สูตรใดเนาะบัดนี้เนาะ สูตรใดเนาะพี่น้องเอ้ยมามึงเอาเด้อบัด สูตรนี้ข้อยก็บ่เคยเห็นคือกัน คือบ่เฮ็ดมาเป็นไทยไอ้น่ะไทย
Nein, es gibt keinen Teig, das sind Streusel.
มันเขาไปเฮ็ดเป็นแผ่นนี่ว่าซั่นว่าเขาสิเฮ็ดออกเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นจั่งซี้ว่าซั่นเลาว่า มันสิเป็นคู่ขึ้นให้ได้จั่งใดบัดนี้มันสินอกคู่ขึ้น
Was Kuchen?
ตา
Apple Cranberry oder Cranberry, Apfelstreusel.
แอปเปิลหยังก่อ
Streusel.
Apfel Streusel ว่าซั่นพี่น้อง
Streusel.
Apfel Streusel ว่าซั่นว่าพี่น้อง
Nur wie der dann hinterher aussieht, weiß ich noch nicht. Muss ich erst gucken.
โอ้ เชฟใหญ่บัดเฮ็ดกินเอง อยากเฮ็ดของเพิ่นแบบนี้ มันสิจับกันเด้อเนาะพี่น้อง แป้งกับอัน บักแอปเปิลแหม มันสิเข้ากันหรือมันเป็นคนละอย่างละแนวไปเลยยายจ้อยคิดว่า แต่ว่าก็บ่รู้จักดอกมึงก่อน นี่หม้องนี้บ่มี ไปยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
Ungefähr 30 Minuten backen.
อ่า เฮ็ด <laughs> แบบนี้แล้วอันบ่ บัดนี้ปักโอเว่นดิมัน
Der Backofen muss schon vorheizen.
อันเตาก็เปิดไว้ก่อนเด้อ ว่าซั่นว่า เอ้า wie lang บัดนี้
30 Minuten ungefähr.
เอ้า บัดนี้มาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง
Und durch das Butter, das zerfließt und dann tut sich das Zucker und so weiter über die Äpfel legen wie so eine Schicht. Und das knuspert dann ein bisschen, hoffe ich.
เพิ่นว่า <coughs> ถาดนี่ก็เนยทาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เอาปักปะเปียกระดาษอันนี้มา กระดาษไขน่ะ มารอง บัดนี้เพิ่นก็เอาบักแอปเปิลที่เพิ่นอันหั่นไว้แล้ว เอาเปลือกออกกันเนาะ หั่น หั่น หั่นแล้วแต่ความชอบ หั่นน้อย หั่นใหญ่ หั่นบาง หั่นหนาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เอาน้ำตาลมาโรย มาโรย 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 ว่าซั่นเพิ่นว่า โรยแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดอันที่ละเนี่ย อันแป้งเพิ่นที่เฮาเห็นนี่ล่ะพี่น้องจ๋า นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นอีกเนาะค่ะเนาะ เอาเข้าอบเดี๋ยวบัดนี้ In Ofen.
Kommt gleich in den Ofen.
ไป
Muss aber erst die Hände ein bisschen sauber machen, weil die kleben.
ล้างมือก่อน ว่าซั่นว่า เอา รอเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ แล้วแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ ก็เป็นสีเหนียว ออกลองมั่งเบิ่งกันนะบัดนี้ มันเป็นสีจั่งใด มันเป็นแบบใด เอ้า คือมืดแท้พี่น้องจ๋า ให้จ้อยเปิดไฟกัน โอ้ เป็นแบบนี้ เพิ่นสิออกให้เบิ่งบัด <coughs> เค้กเพิ่น มันยังฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันยังร้อนอยู่ มันยังร้อนอยู่นี่ โอ้ พอเพิ่นว่าบ่คือของยายจอยเฮ็ดล่ะมันแน่เนาะ ของเพิ่นเป็นแบบนี้ นี่แหละจ้า เค้กพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เค้กพ่อใหญ่ พ่อใหญ่วินนี่เฮ็ดเค้กกินเอง มื้อนี้เค้กอันหยังก่อ แอปเปิ้ล
Apple Crumble.
แอปเปิ้ล
Apfelstreusel.
อัน Apfel Streusel ว่าซั่นว่าพี่น้อง นี่เด้อ จากช่องอีสานฝรั่งนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ Apfel Streusel เด้อพี่น้องเด้อ ชื่อเพิ่นก็เค้กล่ะพี่น้อง เค้กแต่ว่ามันมีหลายเค้กเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เข้ามาให้กำลังแรงใจอีสานฝรั่งแฟมิลี่เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ